เฮ้ย สงสัยกูตาฝาดปะ มึงลองดูสิวะเพื่อน ผมรีบทำตามที่มันบอก ภาพที่ปรากฏในสายตาของผมทำให้ประสาทหลอนสู้ซ่าขึ้นมาทันที ผู้หญิงสาวผมสยายหน้าตาเข้าทียืนถอดเสื้ออยู่หน้าเตียง เสื้อชั้นในที่หลวมโผลกเพลกเผยให้เห็นร่องเนินอกที่เต่งตึงแทบจะปลิออกมานอกเสื้อ ถัดออกไปเล็กน้อยบนเตียงนอนทหารเวียดนามเหนือที่ผมจำได้ว่า มันเป็นหนึ่งในจำนวนผู้คุมที่คุมพวกผมมา นอนเปลือยล่าง อวัยวะส่วนหนึ่งกำลังเล่นยิมนาสติกมองเห็นถนัดตา เมื่อถอดเสื้อออกเสร็จสรรพ เธอก็ผิวกายลงไปนอนไกล กระวัดกระเวียนฟัดฟอดกันอย่างเมามัน ผมรีบละสายตาออกจากภาพนั้น พลิกตัวลงนอนคว่ำหัวใจเต้นระทึก คอแห้งผาก มันช่วยไม่ได้ที่มีความรู้สึกเช่นนั้นเกิดขึ้น ทั้งที่สภาพการมันไม่น่าจะมาเกิดขึ้นกับผมเลย เสียงพลิกตัวกระซิบกระซาบแว่วๆอยู่ตรงหัวนอน และห่างกันเพียงชั่วฝาผนังกั้นเท่านั้น ตะเกียงในห้องดับวูบ เจ้าสิงห์บุญมาลดตัวลงนอนพร้อมกับถอนหายใจยาวๆ และก็กระซิบข้างหูผมเบาๆสวยชิบหาย ผมเกือบจะหัวเราะออกมาดังๆก็มึงชอบไม่ใช่หรือไอ้สิงห์ ผมย้อนถามมันออกไปอย่างสะใจ ถ้ากูเป็นไอ้เหี้ยแก้วนั่นกูจะไม่บ่นสักคำ แต่นี้เสือกมาฟัดกันบนกระบาลกูซะด้วย สวยชิบหาย ผมหัวเราะอึกอักอยู่ในลำคอและพลิกตัวนอนตะแคงหันหลังให้มัน พยายามฝืนใจตัวเองด้วยการนึกถึงสังขารของมนุษย์ที่ไม่เที่ยงแท้ จนกระทั่งหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากกินอาหาร เราก็ออกเดินทางต่อไปเป็นวันที่ 4 ตลอดระยะเส้นทางนี้เต็มไปด้วยหลุมระเบิดทั้งเก่าและใหม่จากอำนาจของ F-105 และ B-52 ของสหรัฐอเมริกาที่มักจะแห่แหนกันมาเทกระจาดไม่เว้นแต่ละวัน จากป้ายข้างทางซึ่งเขียนเป็นภาษาฝรั่งเศส ผมพอจะอ่านได้ใจความว่า ขณะนี้เรากำลังจะผ่านเข้าจังหวัดเงอาน บางตอน รถของเราต้องลดความเร็วลงเนื่องจากถนนชำรุด เมื่อผ่านหมู่บ้าน ประชาชนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ที่กำลังซ่อมถนนอยู่นั้น เหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวตามคำพูดของผู้คุมทหารเวียดนามเหนือก็ได้บังเกิดขึ้น กลุ่มประชาชนมองเห็นเราเข้าให้แล้ว พวกเขาคงจะเดาออกว่าพวกเราเป็นเชลยศึกที่โดนจับมา พวกประชาชนเหล่านั้นต่างก็แสดงอาการโกรธแค้นด้วยการชูกำปั้นพร้อมกับด่าเอ็ดอึง บางคนถึงกับขวาก้อนหินขว้างเข้าใส่เราเป็นพันละวัน เด็กบางคนชูเสียมชูจอบในมือขึ้นพร้อมกับออกวิ่งตามรถด้วยอากัปกิริยาที่เคียดแค้น เมื่อตามไม่ทันก็หยุดเท้าสะเอวตะโกนด่าเสียงขลม ผู้คุมรีบเอาผ้าใบที่ม้วนอยู่ข้างๆรถลงมาปิดกั้นไว้ทั้งสองข้าง จนกระทั่งย่างเข้าเที่ยงวันรถก็จอดสนิทอีกครั้ง คราวนี้ไม่มีคำสั่งให้พวกเราลงจากรถ ผ้าประทุนตอนหลังถูกดึงลงมาปิดสนิท พวกเราต่างพากันนั่งเงียบอยู่ในรถประมาณครึ่งชั่วโมง ผ้าใบตอนหลังถูกเลิกออก ทหารเวียดนามเหนือ ออกคำสั่งให้พวกเราลงจากรถอย่างรวดเร็วและต้อนเข้าไปซ่อนอยู่ในบ้านหลังหนึ่งซึ่งปลูกอยู่ข้างทางนั่นเอง พวกเราซ่อนอยู่ในบ้านหลังแคบๆเกือบชั่วโมงเต็มๆก็ได้ยินเสียงเอะอะของคนจำนวนมากทั้งชายและหญิงดังเอ็ดอึงฟังไม่ได้ศัพท์อยู่เบื้องนอก พวกเราบางคนค่อยๆคลานเข้าไปแอบดูตรงหน้าต่างแล้วหันกลับมามองหน้าพวกเราด้วยสีหน้าตื่นๆผมลุกจากที่นั่งตรงไปที่หน้าต่าง บนถนนเบื้องนอกเต็มไปด้วยผู้หญิงและผู้ชายกำลังร้องตะโกนด่า และส่วนหนึ่งก็จะพยายามฝ่าข้ามคูน้ำเข้ามายังบ้านหลังที่พวกเราซ่อนอยู่ ทหารเวียดนามเหนือที่คุมพวกเรามาพยายามกั้นเอาไว้แต่ดูเหมือนจะไร้ผล ประชาชนจำนวนหนึ่งกระโดดข้ามคูน้ำและวิ่งพลูกันมาที่บ้าน ในมือถือไม้เป็นท่อนๆและเริ่มขว้างปาเข้ามากระทบกับฝาผนังห้องเสียงดังตึงตังโครมครามไม่ขาดระยะ บรรดาผู้คุมที่อยู่ข้างนอกต่างก็วิ่งสกัดประชาชนผู้บ้าเลือดกลุ่มนั้นเอาไว้พร้อมส่งเสียงตวาดให้ถอยห่างออกไป และก่อนที่เหตุการณ์จะร้ายแรงเกิดขึ้นไปอีกผมก็เห็นทหารจำนวนหนึ่ง ซึ่งคงจะเป็นทหารประจำหมู่บ้านวิ่งตรงเข้ามาสกัดกั้นฝูงชนเอาไว้พร้อมขู่ตะคอกด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด ผมรู้สึกว่าประชาชนเวียดนามส่วนใหญ่จะมีความเกรงกลัวต่อทหารกลุ่มนี้มากจึงพากันถอยออกไปยืนอยู่บนถนน แต่ก็ยังไม่ยอมผละออกไปง่ายๆ ยังคงยืนตะโกนด่าอยู่ไม่ขาดปาก ผู้คุมสั่งให้พวกเราออกไปขึ้นรถที่จอดอยู่บนถนน พอพวกเราเดินไปถึงถนน ความชุลมุนวุ่นวายก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ประชาชนเวียดนามเหนือกลูเข้ามาใกล้โดยไม่ยอมฟังเสียงทหาร ทั้งก้อนหินและท่อนไม้ปลิวว่อนที่หมายก็คือกลุ่มเชลยศึกซึ่งขณะนี้ต่างวิ่งหลบกันเป็นพันละวัน มีประชาชนบางคนสามารถแบกวงล้อมของทหารเข้ามาถึงตัวเรา ท่อนไม้ในมือฟาดเข้าใส่ร่างของเราทันที บางคนวิ่งเข้ามายกเท้าถีบพวกเราจนเซถลา พวกเรายกมือขึ้นปิดป้องแต่ไม่สามารถจะรอดพ้นจากการเจ็บตัวไปได้ น้ำลายของพวกมันปลิวว่อน กว่าจะวิ่งแหกมาถึงรถได้ก็ปรากฏว่าพวกเราเจ็บตัวกันพอแรง โชคดีที่พวกเราไม่มีใครอารมณ์ร้อนพอที่จะตอบแทนการกระทำของพวกมันออกไป จึงทำให้พวกเราทุกคนรอดพ้นจากการลุมประชาทัณฑ์ไปได้อย่างหวุดหวิด ขึ้นรถเรียบร้อย ขบวนรถกระชากออกเหมือนกระติกปีกบิน เสียงสบถดังออกมาจากพวกเราบางคนด้วยความเจ็บแค้น เจ็บตัวครั้งนี้ไม่เท่ากับความอับอายจากเสียงเยาะเย้ยของพวกมัน สักวันหนึ่ง ถ้าพวกเรายังไม่ตายเสียก่อนคงจะได้มีโอกาสคิดบัญชีกับพวกมันบ้าง เวลาผ่านไปจนถึงกระทั่งเวลา 23:30 น.รถจึงได้จอดอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้พวกมันขับเข้ามาจอดอยู่ในดงมันสำปะหลัง ผมรู้สึกทึ่งใจที่พลขับของมันไม่ได้เปิดไฟหน้ารถเลยทั้งที่อากาศมืดสนิท เส้นทางก็คดเขียววกวน พลขับอาศัยความชำนาญพารถเข้าไปจอดอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งด้วยความปลอดภัย เราลงจากรถและถูกต้อนเข้าไปในดงมันสำปะหลังด้วยความทุลักทุเล หม้อข้าวส่งกลิ่นฉุยวางอยู่เบื้องหน้า พอมันออกคำสั่งให้พวกเรากินข้าวทุกคนก็ล้วงมือลงไปในหม้อข้าว คว้าข้าวออกมาคนละก้อนยัดใส่ปากด้วยความหิวโหยและไม่มีพิธีดีตรองอะไรทั้งสิ้น ไม่ถึง5 นาทีข้าวหม้อใหญ่ก็เรียบวุด หลังจากนั้นพวกมันก็ต้อนเราเข้าไปนอนพักอยู่ในบ้านหลังหนึ่งซึ่งมีหลังคาเตี้ยๆแทบจะจดพื้นดินที่ชื้นแฉะนั้น พวกเราหลับลงด้วยความลำบากยากเย็น ถึงแม้จะเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางมาเพียงใดก็ตาม แต่เนื่องจากสภาพอากาศที่เย็นจัดประกอบกับพื้นนอนที่เปียกชื้นทำให้พวกเราไม่มีใครสามารถข่มตาหลับลงได้ ก่อนเที่ยงคืนเล็กน้อยผมก็ได้ยินเสียงบินดังกระหึ่มอยู่บนอากาศพร้อมๆกับเสียงราวกับฟ้าผ่าดังคำรามมาแต่ไกล เสียงฝีเท้าของผู้คุมข้างนอกวิ่งกันสับสน พวกเราถูกเรียกตัวออกมาข้างนอกอย่างรีบด่วน เมื่อโผล่พ้นชายคาออกมาทุกคนก็ต้องตกตะลึงด้วยแสงที่วูบวาบสาดเปลวไฟขึ้นไปจับบนท้องฟ้าเป็นสีแดงฉานกำลังเคลื่อนที่เข้ามาใกล้พวกเราทุกขณะ พื้นดินที่ผมกำลังยืนอยู่สั่นสะเทือนเหมือนกับแผ่นดินไหว เสียงผู้คุมตะโกนให้รีบลงไปยังคูแคบๆที่ขุดไว้ลึกเกือบท่วมหัวเบื้องหน้า ไม่ต้องเตือนเป็นครั้งที่สองทุกคนกระโจนพุ่งเหลาลงไปนอนในคูอย่างลืมตาย ผมหัวทิ่มลงไปในคูนั้นยังไม่ได้กลับตัว พลันหูทั้งสองก็อื้ออึงไปด้วยเสียงระเบิด ดินที่อยู่ข้างๆหล่นเกลียวกราว ผมยกมือทั้งสองขึ้นอุดหูเอาไว้แน่นแต่ก็ยังไม่วายรู้สึกว่าแก้วหูเหมือนกับจะระเบิดออกมาเป็นเสียงๆมันเป็นการทิ้งระเบิดที่รุนแรงของเครื่องบิน B-52 และขณะนี้พวกเรากำลังอยู่ในเส้นทางของการทิ้งระเบิดของมันพอดีพอดี เสียงเครื่องบินยังคงคางกระหึ่มอยู่ไม่ขาดระยะ ผมเงยหน้าขึ้นท้องฟ้าที่มืดมิดก็มองเห็นเปลวไฟเป็นสายพุ่งขึ้นจากพื้นดินเหมือนกับเส้นขนมจีนอาบไฟปตอของพวกมันเริ่มยิงโต้ตอบ B-52 เข้าที่แล้ว เสียงระงมของปืนต่อสู้อากาศยานที่ใช้กระสุนแตกอากาศดังเกลียวกราวเหมือนกับประทัดในวันตรุษจีน ผมนึกไม่ถึงเลยว่าพื้นที่แห่งนี้ ทำไมถึงมีปืนต่อสู้อากาศยานมากมายนัก กระสุนปตอขนาด 12.7 ที่เคลือบด้วยหัวส่องแสงพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้านับเป็นร้อยๆสาย บริเวณที่มืดสนิทกลับสว่างจ้าราวกับกลางวัน พวกเรารู้สึกเหมือนกับอยู่ในนรกที่กำลังลุกท่วมด้วยเปลวเพลิง สักพักใหญ่สรรพสำเนียงทั้งหลายก็เงียบลงเป็นปลิดทิ้ง แต่พวกเรายังไม่ได้รับคำสั่งให้ขึ้นจากคู พวกเราต้องนั่งขดตัวอยู่แบบนั้นจนกระทั่งเกือบสว่างจึงได้ขึ้นมาเพื่อเตรียมตัวเดินทางต่อไป พอรุ่งสาง เส้นทางที่รถพาเราวิ่งไปก็โดนถล่มทลายไม่มีชิ้นดี ถนนบางแห่งมีหลุมขนาดใหญ่เหมือนกับบ่อเลี้ยงปลาปรากฏขึ้นมาแทนที่ จนรถบรรทุกต้องเลี้ยวลงบ่อข้างทางบ่อยครั้ง มันเป็นการทิ้งระเบิดที่แม่นยำที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา เป้าหมายส่วนมากเป็นเส้นทางลำเลียงชิบหายวายวอดเกือบ 70% พวกเราทุกคนมีจิตใจลิงโลดต่อภาพที่เห็น ถึงแม้ว่าเกือบจะทำให้พวกเราต้องตายไปด้วย แต่เมื่อได้มองเห็นความพินาศชิบหายของพวกมันแล้ว พวกเราก็คิดว่า ถึงจะตายก็คงจะตายแบบนอนตายตาหลับ ประมาณ 7 โมงเช้าผมก็ได้เห็นประชาชนเวียดนามเหนือทุกเพศทุกวัย ต่างทยอยออกจากบ้าน ในมือถือจอบเสียมและบุ้งกี มุ่งหน้าไปยังบริเวณที่โดนลูกระเบิดจากเครื่องบิน B-52 และสารวนทำการซ่อมแซมถนนด้วยความเร่งรีบและพร้อมเพรียงกัน จนผมอดทึ่งใจไม่ได้ ความมานะและความพยายามประสานกับความสามัคคีของพวกมันนั่นเอง ที่ทำให้มันสามารถเอาชัยชนะต่อพวกเราได้ บางตอนถนนมีหลุมลึก เราทั้งหมดต้องลงจากรถช่วยกันเข็นร่วมกับประชาชนเวียดนามเหนือ ซึ่งส่วนมากเป็นเด็กสาวๆอายุไม่เกิน 17 ปี ตอนแรกๆพวกหล่อนทำท่าแปลกใจเมื่อมองเห็นหน้าตาและลักษณะของพวกเราผิดแปลกไปจากชนชาติเดียวกันกับเธอ เมื่อผู้คุมอธิบายความจริงให้พวกเธอทราบ แทนที่พวกเธอจะมีอาการเครียดแค้น พวกเธอกลับหัวเราะพร้อมชวนพูดคุยด้วยภาษาพื้นเมือง จากลักษณะดังกล่าวทำให้พวกเราทุกคนแปลกใจมาก แต่ก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไรออกมา เพราะทุกคนเข็ดขยาดต่อความบ้าคลั่งของประชาชนเวียดนามเหนือพอแรง เรามารู้ภายหลังว่า พวกผู้คุมได้โกหกประชาชนเหล่านั้นว่าพวกเราทั้ง 20 คนเป็นเจ้าหน้าที่ของขบวนการประเทศลาวกำลังจะเดินทางไปสัมมนาที่ฮานอย พวกเราก็เลยรอดพ้นจากบาทาภัยจากผู้หญิงกลุ่มนั้นไปอย่างหวุดหวิดเต็มที่ พวกเราเดินทางออกจากเขตจังหวัดเหงอาน อันเป็นจังหวัดที่ได้รับความเสียหายจากการทิ้งระเบิดมากที่สุดของเวียดนามเหนือ เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สหรัฐมุ่งทำลายสกัดกั้นการลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์ตามเส้นทางโฮจิมินห์มายังประเทศลาว จบตอนที่ 9 แล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนที่ 10 ต่อไปภายในคลิปนี้ได้เลยนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ จังหวัดต่อไปที่พวกเราผ่าน ส่วนมากจะเป็นตอนกลางคืน เราจึงไม่สามารถที่จะอ่านแผ่นป้ายที่ติดไว้ข้างๆทางได้ พวกเราได้เห็นการทำนาในเวลากลางคืนของประชาชนแถบนี้เป็นครั้งแรก จนย่างเข้าวันที่ 7 ของการเดินทาง พวกมันเปลี่ยนเวลาเดินทางเป็นเวลากลางวัน และครั้งนี้ประชาชนเวียดนามที่พวกเราได้มีโอกาสพบเห็น ไม่ได้แสดงกิริยาเป็นศัตรูกับพวกเราอีก พวกเขาเพียงแต่เข้ามายืนมุงดูห่างๆ สักครู่หนึ่งก็ค่อยๆกระเถิบเข้ามาใกล้ แล้วส่งเสียงทักทายเจียวจ้าวไปหมด พวกเรานั่งนิ่งด้วยสีหน้าที่เฉยเมย เด็กสาวบางคนเข้ามานั่งยองๆอยู่ใกล้ๆบางทีก็ใช้กิ่งไม้เขี่ยแขนเราอยู่ไปมา ปากก็พูดไม่ขาดระยะ กระทั่งถึงตอนบ่าย ผู้คุมก็มาแจ้งให้พวกเราทราบว่า คืนนี้จะต้องหยุดพักที่เมืองนี้ และต่อจากนั้นพวกมันก็ต้อนเราเข้าไปพักอยู่ในกระท่อมเล็กๆอยู่กลางสวนผักกาด พวกประชาชนต่างพากันเดินตามมาดูพวกเราไม่ขาดสาย จนกระทั่งเสียงระฆังดังขึ้นทุกคนจึงประหายไปหมด เนื่องจากเสียงระฆังดังกล่าวนั้นเป็นเสียงสัญญาณของการทำงานนั่นเอง พอตะวันตกดิน เสียงสัญญาณระฆังก็ได้ดังกังวานขึ้นอีกครั้ง ประชาชนเริ่มทยอยเข้ามามุงดูพวกเราอีก และคราวนี้กลุ่มสาวๆได้เอายาเส้นและผลไม้จำพวกมะเฟืองที่เปรี้ยวจัดมาให้ เท่าที่ผมสังเกตดูในเมืองดังกล่าวนี้ มองดูไม่เห็นเด็กหนุ่มๆเลยแม้แต่คนเดียว ประชาชนส่วนมากเป็นคนชราและเด็กสาวที่มีอายุไม่ถึง15 ปี ผมเดาเอาว่า รัฐบาลจะต้องเกณฑ์เด็กหนุ่มเหล่านั้นไปเป็นทหารประจำอยู่หน้าแนวจนหมดสิ้น เกือบเที่ยงคืนพวกเด็กหญิงเหล่านั้นก็ยังวนเวียนอยู่ไม่ยอมผละไปอย่างง่ายๆจนกระทั่งผู้ควบคุมของหมู่บ้านต้องออกมาเตือนจึงยอมผละออกไป วันรุ่งขึ้นและออกเดินทางก่อนฟ้าสาง บนถนนว่างเปล่าปราศจากผู้คน เป็นที่น่าสังเกตว่า ตลอด7 วันที่ผ่านมาเราได้ผ่านเมืองขนาดใหญ่ๆหลายแห่ง แต่ไม่เคยปรากฏให้เห็นตึกรามบ้านช่องขนาด 2-3 ชั้นเลย จะมีก็แต่กระท่อมไม้ไผ่หรือตึกชั้นเดียวสีขาวซีดๆเก่าค่ำค่าทำท่าจะพังแหลไม่พังแหลอยู่ 2-3 หลังเท่านั้น ผมไม่เคยเห็นรถเก๋งสาธารณะวิ่งอยู่บนถนนแม้แต่คันเดียว นอกจากรถจี๊ปและรถบรรทุกอาวุธยุทโธปกรณ์เท่านั้น บางครั้งผมก็เห็นขบวนรถบรรทุกขนาดใหญ่ ลากพ่วงปืนใหญ่สนาม และบางครั้งก็เจอขบวนรถถังที่ผลิตในโซเวียตรัสเซียซึ่งวิ่งเกาะขบวนเส้นทางโฮจิมินห์มุ่งหน้าเข้าสู่ประเทศลาวเป็นระยะระยะไม่ขาดสาย เช้าวันที่10ของการเดินทาง เราได้รับคำสั่งว่า ในตอนเย็นของวันนี้พวกเราจะถึงจุดหมายปลายทาง ผ้าใบถูกดึงลงมาคลุมรถอย่างมิดชิด ผู้คุมกำชับไม่ให้ทุกคนแหวกผ้าใบออกมาดูภูมิประเทศทั้งสองข้างทางอย่างเด็ดขาด รถบรรทุกเริ่มวิ่งไต่ขึ้นที่สูงอยู่เรื่อยๆ ความรู้สึกบอกกับตัวเองว่า ในขณะนี้พวกเรากำลังเดินทางวกวนอยู่บนภูเขาที่มีความสูงพอสมควร จนกระทั่งเย็นรถจึงได้จอดสนิทอีกครั้งหนึ่ง ผ้าใบถูกเปิดออก พวกเรากระโดดลงจากรถอย่างมึนงง มองไปรอบๆตัวก็มีแต่ต้นไม้สูงลิบ และรอบๆห่างออกไปมีเทือกเขาสูงตระหง่านล้อมรอบแต่ไม่เห็นมีค่ายคุมขังแต่อย่างใด พวกเราถูกพาเดินไปตามถนนเล็กๆและแคบพอที่รถจะวิ่งได้เพียงคันเดียว จนกระทั่งถึงตึกสีขาวซีดลักษณะเหมือนกับโกดังเก็บของ มีรั้วลวดหนามขึงกั้นเอาไว้อย่างแข็งแรง หอคอยสูงลิบตระหง่านอยู่เบื้องหน้า และตามมุมตึกทั้งสี่มีป้อมยามอยู่มุมละป้อม พวกเราถูกสั่งให้เข้าแถวเรียงเดียว และหัวหน้าผู้ควบคุมก็ก้าวออกมายืนข้างหน้าประกาศออกมาด้วยน้ำเสียงเรียบๆแต่ทว่าแข็งกร้าวอยู่ในที ขณะนี้พวกคุณได้มาถึงจุดหมายปลายทางโดยเรียบร้อยแล้ว ที่นี่จะเป็นค่ายฝึกอบรมสำหรับพวกคุณ ภายในตึกหลังนี้อาจจะยังไม่สะอาดนัก พรุ่งนี้เจ้าหน้าที่ของค่ายคุมขังจะมาพบกับพวกคุณ และจะให้คำชี้แจงต่างๆโดยละเอียด สำหรับเราจะทำหน้าที่ควบคุมพวกคุณจนกระทั่งถึงวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้าย หากมีใครข้อข้องใจอนุญาตให้ถามได้ ผมอยากพบเพื่อนๆเชลยไทยรุ่นพี่ครับ ผมโพล่งออกไปถึงข้อข้องใจเกี่ยวกับเชลยไทยชุดก่อนๆที่พวกมันเคยพูดว่าจะพาพวกเรามารวมกัน และดูเหมือนว่า มันจะรู้ถึงความรู้สึกของพวกเราเป็นอย่างดี มันจึงเล่นสำนวนออกมาอีก พวกคุณจะต้องมีโอกาสพบเพื่อนๆของคุณแน่ แต่ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ พูดจบ มันก็หันไปออกคำสั่งกับผู้คุมแล้วเดินห่างออกไป ประตูตึกเปิดออกอย่างเชื่องช้า พวกเราทยอยกันเข้าไป แต่แล้วทุกคนแทบจะเข่าอ่อนทรุดตัวลงไปเมื่อมองเห็นสภาพภายในห้องนั้น ภายในห้องที่ยาวประมาณ 20 เมตร ถูกสร้างเป็นแท่นปูนยาวติดฝาผนัง ทั้งสองด้านสูงระดับขาอ่อน ซึ่งขณะนี้เต็มไปด้วยขี้วัวแห้งๆสำหลายยิ่งไปกว่านั้น บริเวณพื้นยังมีน้ำเน่าขัง ส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งไปหมด พวกเราทุกคนช่วยกันกวาดขี้วัวแห้งเหล่านั้นลงไปที่พื้นข้างล่าง และใช้กระสอบป่านปูนอนอย่างทุลักทุเล ทุกคนหมดอาลัยตายอยาก ต่างคนต่างล้มตัวลงนอนเอามือก่ายหน้าผาก และหันหน้าเข้าปรึกษากันอย่างเคลือบแคลงใจ กูไม่เห็นมีเชลยไทยสักคนเลยไอ้ห่า โดนไอ้แก้วแหกตาเอาก็ไม่รู้ สิงห์บุญมาพึมพำออกมาอย่างฉุนเฉียว กูว่า คงจะมีเชลยไทยอยู่เพียงแค่20 คนเท่านี้ละกะมั้ง อีกคนแหยงขึ้นมาบ้าง ต่อจากนั้นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็ดังแซดขึ้นมาจากปากของทุกๆคน สรุปแล้วทุกคนต่างก็หวั่นวิตกว่าจะไม่มีโอกาสได้พบเห็นหน้าพวกเชลยศึกชาวไทยรุ่นพี่อีกอย่างแน่นอน ผมนอนฟังอยู่อย่างเงียบๆ ถึงแม้จิตใจจะเริ่มท้อแท้และหมดหวัง แต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่าดีเหมือนกันที่มีคนไทยเพียง20 คนที่ตกมาเป็นเชลยศึกของพวกมัน ผมไม่อยากให้คนไทยด้วยกันต้องมาพบความทุกข์ทรมานเหมือนกับตกอยู่ในนรกอย่างนี้เลย ไม่ต้องวิตกไปหรอกพรรคพวก เราต้องได้เจอกับพวกที่ถูกจับมาก่อนแน่ๆ เสียงจ่าทวีกลางมณีพูดขึ้นดังๆ ทุกคนหันไปมองจ่าทวีเป็นตาเดียวกันก็มองเห็นเขากำลังนั่งอยู่บนกระสอบปาน หันหน้าเข้าฝาผนัง จ้องตาเพ่งอยู่ที่นั่นเหมือนจะพยายามดูสิ่งหนึ่งสิ่งใดอย่างพินิจพิจารณา จ่ารู้ได้ยังไง เสียงหลองถามให้แซดไปหมด พวกเรามาดูอะไรนี่ เร็ว จ่าทวีกลางมณี ตอบพร้อมเคลื่อนตัวเองเข้าไปใกล้ผนัง พวกเราพลูกันเข้าไปเหมือนกับนัดกันเอาไว้ บนฝาผนังตรงหัวนอนของจ่าทวีปรากฏตัวอักษรภาษาไทยขีดเขียนด้วยถ่าน มองเห็นถนัดตาด้วยข้อความว่า คิดถึงบ้านโว้ย จากข้อเขียนเพียงประโยคเดียวทำให้พวกเรารู้ว่าจะต้องมีผู้คนเข้ามาอยู่ในห้องนี้ลักษณะเดียวกันกับพวกเรามาก่อนแล้ว และผู้นั้นจะต้องเป็นคนไทย 100% เต็ม จิตใจของทุกคนชุ่มชื้นขึ้นอย่างประหลาด ต่างพากันคาดหมายว่า พรุ่งนี้คงจะได้พบหน้าเชลยศึกชาวไทยรุ่นพี่ๆอย่างแน่นอน เช้าวันรุ่งขึ้นของเมืองนรกในตึกขี้วัวแห้ง ทุกคนถูกต้อนออกมาล้างหน้าล้างตาที่บ่อซีเมนต์ที่หน้าตึกขาวนั้น มันเป็นบ่อซีเมนต์ขนาดใหญ่ที่มีน้ำขังอยู่เต็ม ตรงปากบ่อมีลำไม้ไผ่ผ่าซีกวางพาดอยู่มีน้ำไหลออกมาตลอดเวลา จากลักษณะดังกล่าว มันก็เป็นการต่อลำไม้ไผ่แบบท่อประปาจากต้นน้ำจากที่ใดที่หนึ่งซึ่งพวกเราไม่สามารถที่จะตรวจการเห็น นอกจากนั้นพวกเราก็ได้รับแจกเสื้อผ้าคนละ2ชุดด้วยผ้าด้ายดิบ เสื่อรองนอน1ผืนพร้อมด้วยผ้าห่มและรองเท้าผ้าใบคนละคู่ ทุกคนจะต้องทำงานตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด ทางค่ายกักกันจะมีอัตราข้าวสารผสมข้าวโพดป่นคนละ4 ขีดต่อวัน บางครั้งจะมีผักสดหรืออาหารพิเศษนอกเหนือจากรายการอาหารประจำวันให้ การหุงหาอาหาร ให้ทุกคนผลัดเปลี่ยนเวรกัน ส่วนที่เหลือต้องออกไปทำงานนอกค่าย แต่สำหรับในระยะนี้ยังไม่มีงานให้ทำไปจนกว่าเราจะทำประวัติของเชลยศึกทุกคนเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ให้แยกย้ายกันทำความสะอาดห้องขังก่อน ตอนบ่ายเราจะเรียกมาพบทีละคน หัวหน้าค่ายกักกันจบคำพูดลงเพียงแค่นั้น ต่อจากนั้นพวกเราก็ถูกต้อนกลับเข้าไปในตึกขี้วัวแห้งนั้นอีกครั้ง ในขณะที่เรากำลังทำความสะอาดเรือนห้องขังอยู่นั้น เราก็ได้เห็นชายฉกรรจ์เป็นหมู่ๆแบกจอบเสียมและบุ้งกีเดินผ่านมาทางรั้วลวดหนามภายนอกที่คุมขังของเรา ทุกคนแต่งกายด้วยผ้าด้ายดิบสีเลือดหมูโดยมีทหารเวียดนามเหนือเดินควบคุมอยู่ท้ายแถว ชายฉกรรจ์กลุ่มนั้นหันมามองพวกเราเหมือนกับนัดกันเอาไว้ แต่ไม่มีใครส่งเสียงทักทายอะไรออกมา เพียงแต่ยิ้มให้ หลายคนถึงกับหยุดชะงักยืนมอง เมื่อถูกพวกควบคุมที่เดินตามหลังมาร้องตะโกนสำทับให้เดินต่อไป ชายฉกรรจ์กลุ่มนั้นก็ทำท่าพยักพเยิดเหมือนกับจะเป็นการรับรู้ในการมาของพวกเรา และเดินต่อไปอย่างเร่งรีบ อากัปกิริยาที่ชายฉกรรจ์กลุ่มนั้นแสดงออกมาเหมือนกับจะถูกบังคับไม่ให้พูดจาทักทายกับพวกเรามาก่อน พวกเราได้ส่งสายตามองตามอย่างครุ่นคิด พวกเขาเหล่านั้นจะใช่คนไทยอย่างที่พวกเราคิดไหมหนอ ในตอนบ่าย พวกเราถูกเรียกไปสอบปากคำทีละคนจนกระทั่งถึงคราวของผมบ้าง ผมเดินตามผู้คุมไปอย่างเงียบๆ ต่อจากนั้นผมก็ถูกซักถามจากเจ้าหน้าที่ของมันอย่างละเอียดถี่ถ้วน เมื่อเห็นว่าไม่มีพิรุธมันจึงยุติการซักถามประวัติของผมลงชั่วขณะ พนักงานสอบประวัตินั่งสบตาผมเขม็งและเอ่ยต่อไปอีกอย่างช้าๆ เรามีรายชื่อและรายละเอียดอื่นๆในการวางแผนแหกค่ายคุมขังในประเทศลาวของพวกคุณเรียบร้อยแล้ว คุณเป็นคนหนึ่งที่ร่วมมือในคราวนั้น เราอยากทราบรายละเอียดในแผนการครั้งนั้นอีกครั้งเพื่อประกอบคำรับสารภาพ อย่าลืม เรามีนโยบายอภัยโทษให้กับคุณ เมื่อมันพูดจบ ผมใจหายวูบ นึกไม่ถึงเลยว่ามันจะถามผมในเรื่องนี้อีกโดยไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน พวกเราคนใดคนหนึ่งคงจะสารภาพหรือขายพวกเรากันเองเข้าให้แล้ว อย่างไรก็ตาม ผมก็ปฏิเสธมันออกไป ผมไม่รู้เรื่อง มันหัวเราะและถามต่อ นอกจากนายสันแล้วมีใครอีกกี่คนที่ออกไปจากในห้องขังคืนนั้น ไม่มี คราวนี้มันยิ้มเยาะ เมื่อคุณบอกว่าไม่รู้เรื่อง แล้วคุณรู้ได้อย่างไรว่าไม่มีใครอีกนอกจากนายสัน คราวนี้ผมรู้ตัวว่าพลาดไปอย่างถนัดใจ แต่ผมก็ถูๆไถๆมันไปอย่างข้างๆคูๆผมคิดเอาเอง เหตุผล มันลุกหนักต่อไปอีก ถ้ามีใครสามารถออกไปนอกห้องขังได้ในคืนนั้นก็คงจะไม่มีใครย้อนกลับเข้ามาในห้องอีก ซึ่งโอกาสแบบนั้นคงจะหายากเต็มที่ไม่ใช่หรือครับ คราวนี้มันนั่งพิงเก้าอี้จ้องหน้าผมนิ่งอยู่ชั่วขณะ และถามผมอีกครั้ง แต่คุณก็คิดที่จะหนีด้วยใช่ไหม ผมพยักหน้ารับพร้อมด้วยอาการยียวน ผมก็มีสิทธิ์ที่จะคิดไม่ใช่หรอครับ ตราบใดที่ผมยังเป็นเชลยศึก ผมก็ต้องคิดหนี ถึงแม้จะไม่มีโอกาสก็ตาม ผมตอบมันเป็นประโยคสุดท้าย ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับพวกมันมากขึ้น จนต้องออกคำสั่งให้ผู้คุมนำผมกลับออกไป ผมลุกขึ้นจากเก้าอี้ด้วยความรู้สึกเฉยเมยปราศจากความเกรงกลัวใดๆทั้งสิ้น จบตอนที่ 9 จบตอนที่ 10 และจบเรื่องชุมทางนรกแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อไปคือเรื่องค่ายนรกเดียนเบียนฟู ซึ่งเรื่องค่ายนรกเดียนเบียนฟูนี้จะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจากเรื่องชุมทางนรกนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ